เอาละครับ กลับมาอยู่ในเกม Roblox อยู่กันใน map Short Horror Game ไม่ใช่ Short Horror Scary Movie นะอีก map หนึ่งยังไม่อัปเดตนะ แต่ map นี้อัปเดตแล้ว น่าจะได้สักระยะหนึ่ง แต่ตอนที่ผมกลับมา มันอัปเดตมาแล้วนะ แต่มันก็นานแล้ว นั่นแหละ ผมจะพูดอะไรไปมาเนี่ย ช่างมันเถอะ ผมต้องขออภัยด้วยที่ผมหายไปนานนะ เวลาไม่มีจริงอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยครับ เนื้อเรื่องรู้สึกว่าเนื้อเรื่องที่ผมเล่นไปแล้ว น่าจะมีแค่2เนื้อเรื่องนะ Trick or Treat กับ Stalker Incident ก็คือที่อะไรวะ ผู้หญิงตามอ่ะนะ ก็คือ Stalker ที่มัน ตามเรานั่นแหละ แต่ก็ไอ้นี่ครับวิลลี่แบบใหม่นะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ผมยังไม่เคยเล่นเลย The Night แล้วก็ Back to ไอ้ Back ไอ้นี่ผมบอกก่อนนะ ไอ้นี่ผมรู้สึกว่าผมเคยเล่นแล้ว แต่โปรแกรมอัดมีปัญหา แล้วก็ในเรื่องคือผมจะ spoil แบบคร่าวๆนะครับ เรานี่ได้เป็นผู้ดูแลหอคอยที่อยู่ในกลางป่า โดยที่ที่เราดูแลอยู่นั้นมันมีสิ่งลี้ลับ และก็ชาวเผ่าอาศัยอยู่ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอะไรแบบนั้นนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สัตว์ป่า แต่เป็นคนที่อยู่อาศัยในละแวกแห่งนั้นนะครับ ถ้าอยากทราบเนื้อเรื่องไปมากกว่านี้ ท่านผู้ชมคงต้องเล่นเองละ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้ มันจะเป็นการ spoil โอเคครับมา part นี้เรามาเล่นวิลลี่เกมนะ โอเค เข้า เฮ้ยเพื่อนเข้าไปด้วยได้ไหม อ๋อโอเคนะครับมา ตอนนี้ เราก็ได้อยู่ในเกมแล้ว และเราก็ได้เพื่อน นักกล้าม คือมันเหมือนดาร์กชายจากวันพันแมนเลยนะ นั่นแหละ ไม่รู้พี่ผมเรียกว่าดาร์กชายแล้วกัน พี่ดาร์กชายนะ โอ้ย break news ข่าวด่วน
Local authorities have issued warning to city residents following recent events. A series of disappearances have been reported across the city. Detectives are investigating and have determined that all of the missing individuals were last seen downtown. Authorities are urging everyone to stay indoors and avoid the downtown area until further notice. If you notice anything unusual, please report it to the police immediately. We will continue to provide updates as new details about the investigation emerge.
นับว่าบอดแคสต์ อ่ะนั่นมันดูฟังไม่ดีเลย ใช่ครับ มันดูฟังไม่ดีเลย เออฉันได้ใจว่า มันจะไม่เป็นไรแน่ๆ
Strangers are
แล้วก็ดูการ์ตูนต่อนะ
hunting. Well, as long as we stand still and be quiet,
โอ้ยโฆษณาโรบอก Order today สั่งเลยวันนี้ สั่งอะไร พิซซ่าใช่ไหมไม่ใช่รถใช่ไหม
we'll be okay.
เออ เอาหนู
We forgot to use the
โอ้ย บ้านสกปรก
Ariana.
อ่ะฮะควรไปเช็คในตู้เย็นนะว่ามีอะไรกินบ้าง คือถ้ามีหนูขนาดนี้ว่า อาหารน่าจะไม่เหลือแล้วนะรู้สึก เอ้ยพี่ดักชายไปดู นี่ไงเรียกพี่ดักชายนี่ไง มีโคลาเล่นดม อ่ะไม่มีอาหารเลย เยี่ยมเลยไม่มีอาหารนี่ อ๋อ ฉันรู้แล้วว่า ไปอาหารอันนี้อาหารเย็นนะ ได้เสียงอะไรเนี่ยวิทยุ ปิดไม่ฟัง ทิ้ง Hi guy อันนี้คือเรากำลังจะไปที่ซุปจะเข้าไปในเมืองนะครับ ก็คือหาของกินนั่นแหละ เฮ้ยนั่นมันคนจรจัด Eating the dinner โอ้เสียงดัง โอ้ขอโทษทีพวก คนไร้บ้านนะ อ่าฮะเขาไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยวันนี้เขาต้องการเขาขออะไรสักอย่างนะเพื่อน เขาหิวใช่ไหม เขาอยากได้อะไรสักอย่างเพื่อลงท้องแต่ตอนนี้ พวกเราก็ยังไม่ได้กินเลยเลยครับ เราอยากคุยกับเขา โอเคโอเคโอเคก็ได้เพื่อน อืม นะครับ ก็นะ เราก็ไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะต้องขออภัยด้วยโอเคเข้าไปได้ในพวก ไม่เป็นไร Order the food ไม่นะ เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ โอเคไปรอที่โต๊ะเลยนะน่าจะรอสักระยะหนึ่ง รออาหารสักระยะเลือกโต๊ะและ เพลงลิขสิทธิ์ โต๊ะไหนเพื่อน ไม่ใช่เก้าอี้ไหนวะเออตรงนี้อ๋อนั่งตรงนี้ อืม What Who What นี่มันดีมากแล้วเป็นเสียงอะไร จ่าย จ่ายเพื่อต้องจ่ายนะจ่ายเงิน เอาไปเลยตระกูลโรบัคไม่ใช่ดิตราโรบัค คนจอที่อยู่ตรงนี้มันหาย รีบเดินดินเนอร์หายกาย รีบ ก็ออกแล้วนี่ อ่ะ คนในบ้านตรงนั้น ไปแล้วงั้นนะ ไปนี่คือไม่ใช่เสียนะครับก็คือหายตัว ตอนนี้มันแปลกๆอะนะ Get back in the car. Hey guy, get back.
Get back. เฮ้ย What? Who is that? เอาหายอ๋อนี่ไงอยู่นี่ ถอยเลยนะ ต้องการอะไรพี่ What is it? เอา นี่มันจิ๊กซอว์แมน เออ มันซูมได้นี่หว่า <laughs> ผมไม่ได้ดูว่าซูมได้ อ้าวได้ใช่ไหมเนี่ย Where am I? อยู่ที่ไหน มี3ชีวิต เออ อะไรวะเนี่ย แล้วเราอยู่ที่ไหน โอ้เจ็บหัว มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ใช่ครับมันเกิดอะไร เอาหาย ผมโดนทิ้งโซโล่อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย สุดท้ายนายก็เตือนนะ ขอให้โชคดี แต่ ให้หากุญแจ แต่ตอนนี้ผมโดนทิ้งอะนะ ไหนว่ากุญแจ โอเค เจอแล้ว ไม่เป็นไร แกะหมดเลย ไปครับ การท้าทายอันที่2บอกครับ เฮ้ย นายทำได้นี่หว่า ก็ไม่ได้ยากครับ เพราะว่าแค่หากุญแจนะ โอเคครับมา โอ้ โอ้ เสียงประตู เสียง รู้นี่ ส่วนเสียงอะไรวะ เสียง โอ้ easy นะ easy คือผม ปืน คือผมไม่ทันที่จะพูดว่า พี่ครับ ไอ้กรงนี้พี่ควรใส่น้ำมันนะ คือมันแสบหูมากๆเลย ก็คือทำเอาผมรู้ครับแล้วให้ทำอะไรต่อ คือผมกระโดดข้ามแล้ว โดนปิด ไม่จริง แบบนี้ผมก็โดนพิษสินะ แต่เมื่อกรงนี้ มันไม่ใช่กรงกระจก แต่มันเป็นกรงเหล็ก ไม่สมจริงเลยนะ จะเอาอะไรสมจริงนักหนา มันคือแพลตฟอร์ม Roblox โอ้ย ฉันเซอร์ไพรส์มากว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ เอากูแตะเลเซอร์คุณจะตายนะไม่ตัดไปเลเซอร์เนี่ย โชคดีเอ้าแค่นี้ เอ้าแค่นี้เลยอ่ะ โดนเลเซอร์คุณจะเดี้ยงเลย อ๋อ ไม่มีเวลา จะตายเลยอ่ะ โอเค ไม่น่ายากรู้สึกเฮ้ย เอาตายอ่ะ วัดดูตอนไหน โอเคไม่ประมาทแล้วกัน โอเค โอเคมา โอเค โอเครอดครับโอเคมีเสียหนึ่งหัวใจ อันนี้คือ Let's see badly you surely want to survive โอเค ได้ครับ คือเขาว่าอย่าแตะนี่คือมันยังไงดีวะ มันเหมือนจะมีเวลาจำกัดด้วยครับ What is this อ้าวเหลือเวลาไม่ใช่แหละ โอเคผมนึกว่ามีเวลาจำกัดก็คือเหมือน ไอ้เนี่ยมัน ไอ้อะไรวะไอ้ตะแกรงที่เรายืนอยู่เนี่ยครับโอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้อันนี้สุดท้ายจริงเหรอเนี่ยโอเคขอบคุณครับที่ให้ชีวิตอีกหนึ่งรอบ โอเคครับมา โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคผ่านโอ้ โหเหลือชีวิตแค่ศูนย์ คือผมผ่านแล้วครับ แล้ว โอ้พี่ต้องใส่น้ำมันและเนี่ยอะไรนี่ ให้เลือกสอง ไอ้นี่คือห้ามโดนกับดักและนี่ คือ พี่ครับบอกเลย หยิบปืนนะ ไม่ได้ครับคุณต้องซื้อโอ้ นี่มันดีจริงเลยมาไกลแค่คุณมาไกลมากเลยนะ อ่าฮะครับผมแต่ผมเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วนะ โอเค โอเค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 รอดรอดรอด ก็นี่คือให้สุกตัวรอดแล้วยังนี่คืออะไร เอ้ยอะไรวะ โอเค เฮ้ย มันผลักผม ไม่จริง มัน โอ้โห ยังมีอีกเหรอ คือผมเหลืออันสุด อะไรเนี่ย ให้เลือกใช่ไหม ตอบคำถามฉันมา ว่า อันนี้คือภารกิจคือให้เราเปิดคันโยกทั้งหมดนะครับตอนนี้ คันโยกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันอยู่หลายที่เลยผมก็ไม่รู้ ก็คือ อะไรวะ ที่เขาเรื่อง อะไรวะ นี่เรื่องมานะครับ ก็คือให้หมุนหมุนกี่รอบเนี่ย ให้หมุนอย่างเดียวใช่ไหม ไม่เข้าใจว่ะ ผมไม่เข้าใจแล้วเลเซอร์ตรงนี้คืออะไร หมุนทีเดียวหรือหมุนหลายรอบมาเนี่ยโอ้ย ไม่ทัน คือแป๊บนึงนะ มันจะทันได้ยังไงอ่ะ คือ อันนี้คือเขา ให้เราเลือกนะครับ คือถ้าเราหมุนคัน อะไรวะ วาล์วนี่ได้ ทั้ง3 คือคนที่อยู่ในบ้านตรงนั้นจะรอดนะครับ แต่เมื่อกี้คือผมไม่ได้เล่านะ คนไร้บ้านเมื่อกี้ผมไม่ได้เล่านะ คือในเรื่องเขาคือภรรยาเขาได้ป่วยแล้วเขาเนี่ยได้ติดหนี้บริษัทอะไรแบบนั้นจนแบบตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำแล้วก็ภรรยาเขาได้เสียไปจากอาการป่วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยแบบเป็นคนไร้บ้านก็คือ เขาให้2ทางเลือกกับเราคือถ้าเรา ทำให้ตรงนี้มันเป็นสีเขียวทั้งหมด เขาจะรอดแล้วก็ได้ใช้ชีวิตต่อไปถ้า เราทำไม่ได้เขาก็ไปและตอนนี้เขาก็ไปแล้ว อ่ะฮะ แล้วก็ ถัดไปคือไปไหน ไอ้เลเซอร์เนี่ยโอเค โอ้เมื่อไหร่จะจบครับเนี่ย ตอนนี้ผมเหลือเลือดอันสุดท้ายแล้วนะไม่ใช่เลือดหรอกมันคือหัวใจ ว่ามีคันโยก โอเคไม่มี โอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ย คือผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วมั้ง ถ้ามันจะเยอะสักขนาดนี้ เอาละครับบอกครับบอกเด้ มุบ อัพแผ่นกุญแจ แล้วก็อะไรอีก Jump scare everyone เอากุญแจไปเปิดตรงนู้นเนาะ แต่ผมจะลองก่อนนะ คือมันจะมีตัวอะไรตามไหมรู้สึกมันเหมือนมีตัวอะไรตามอะนะ มันเป็นแค่เขาวงกต มีเลเซอร์อีกแล้ว อะไรวะ คือพี่เขาน่าจะชอบเลเซอร์มากๆนะรู้สึก โอเค ชิ้นที่เท่าไหร่เนี่ย2โอเค เรือชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายเนี่ยต้องใช้กุญแจนี่นะที่เราถืออยู่ณตอนนี้ ตรงนี้ไม่เอ่ย อ๋อใช่ด้วย เปิด โอเคแล้วก็ไปใส่ โอเคเรียงเลย 1 2 3 เปิด โอเค เปิด เอ้ยมาเบสบอลมาทำไม มาทำไมครับเนี่ย โอ้มีปืนด้วย นะ Secret Ending Meme Ending What is this มี2ทางเลือกกันเนี่ย มี2ทางเลือกเลยครับ นายยังมีชีวิตรอดอีกเหรอ อ่าฮะโอเคอันนี้ ผมว่าน่าจะเป็นศึกสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าหลอดผมหายแล้วตรงนี้ หลอดด้านซ้ายผมหายแล้วครับตรงนี้หัวใจ เก็บเดี๋ยวเว็บ ไป มาครับได้เวลาเที่ยงแล้วแกเป็นรายถัดไป นี่คือ ending เหรอ อันนี้ผมขอเล่น ending เดียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ ending bad ending ไหมหรือว่า good ending หรือว่า medium ending หรือว่า secret ending หรือว่าอะไรต่างๆ ending อะไรต่างๆนั่นแหละเพราะดูตรงนี้คือมันเป็น secret แล้วก็มีมด้วยนะไม่รู้อะไรช่างมัน ศึกต่อสู้กันนะ สู้กับใคร Attack Will หลบแล้วก็ห้ามตาย ได้ครับ โอเค มาเลยพี่ชาย นี่บอง บอง พอ ต่อยต่อยต่อย อะไรวะนี่ต่อยต่อย <laughs> นี่ผมอะไรครับนี่หลบหลบหลบ หลบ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  อะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้า What แค่วิ่งถอยหลังแล้วก็ตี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  Defend Willy คือคุณไม่ใช่จิ๊กซอว์หรอครับ ก็เป็นวิลลี่ นาย ได้กำจัดฉันได้ ใช่ครับ ไม่มีใครรอดจากเกมนี้ได้ทั้งนั้น ไม่มี ฉันแต่ว่านายควรจะมีชีวิต เขาไอแล้ว ครับ อันนี้ผมเพิ่มให้นะครับอันนี้ แล้วทางออกคือถ้าความเป็นจริงนะพี่ไม่ควรจะออกมาเอง พี่ควรจะให้ลูกน้องพี่ออกมาหรือว่าใครก็ได้ ที่ไม่ใช่พี่ เพราะพี่ไม่มีหัวตรงกลางนะว่าบูลลี่ โอเค นี่ก็ทางออกใช่ไหม You escape Willy Game Defend Willy Ending แล้วก็กลับไปหน้าล็อบบี้นะแป๊บหนึ่งนะ งั้นไปว่า ending ไม่ใช่มีแค่หนึ่งและไม่ใช่มีแค่สอง และไม่ใช่มีแค่สามผมว่าน่าจะมีเกินห้าเพราะว่าคือเมื่อกี้ผมได้ ending กำจัดวิลลี่แต่ไม่รู้ว่าเป็น good ending ไหมหรือว่าเป็นvery good ending หรือว่าเป็นอะไรวะ ช่างมันนั่นแหละแต่ เราได้ Willy ending อะนะคือ Willy ending defense งั้นผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดู และก็ ถ้ามีแบบไหนที่น่าสนใจ หรือว่ามีแบบไหนที่อยากให้ผมเล่น ก็มาเสนอได้เลยนะครับ และก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ